สวัสดีจ้า มา วันนี้ผัดผักบุ้งใส่หมูสับ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่าย ก็เลยมาคุยซะหน่อย <laughs> ก่อนจะกินนะ คิดถึงสมัยก่อนที่ไปเป็นลูกจ้างเขาจ้ะ ในโรงอาหารเนาะ ไปทำได้อยู่ สองอาทิตย์มั้ง สองอาทิตย์เราก็ไปช่วยเขาทุกอย่างเนาะขายของในโรงอาหารขายขายในมหาลัยอะเนาะในเชียงใหม่เนี่ย ที่ไหนไม่บอกแล้วกัน <laughs> ไปช่วยเขาขายขายของก็ดีนะเขาคน ป้าเขาอายุหกสิบกว่าเนาะไปช่วยเขา ได้วันละร้อยเนาะวันละร้อยเขาเลี้ยงอาหาร มื้อหนึ่งเนาะเข้าเข้ากลางวันมื้อหนึ่ง ประมาณเนี้ยเพราะว่าบ่ายๆสักสี่สามโมงสี่โมงได้กลับเราไปตั้งแต่หกโมงเช้าเนาะ มาทำ มาทำผัดผักบุ้งใส่หมูสับเราคิดได้ ทีนี้เราก็กินก๋วยเตี๋ยวเขาขายก๋วยเตี๋ยวไงเรากินก๋วยเตี๋ยวเราก็เบื่อเนาะ ทีนี้มีผักบุ้งใช่ไหมเราเอาผักบุ้งผัก เอาผักบุ้งอ่ะผัด แล้วหมูหมูสับของเขาไม่ใช่หมูหมูที่ดีมากเนาะมันมันเยอะ แล้วก็กินผัดผักบุ้งอยากกินผัดผักบุ้งแล้วก็เอาผักบุ้งมาผัดแล้วก็เอาหมูหมูสับของเขามาใส่ซะหน่อย โอ้โหเขาบ่นใหญ่เลยเขาบ่นมากเลย <laughs> ทำไมผัดผักต้องใส่หมูสับด้วยอย่างนู้นอย่างนี้เนาะเอ้เราก็เราก็เอ๊ะ ตอนนั้นเราก็ยังไม่ไม่รู้เนาะไม่ใส่ผักก็ได้เลยประมาณนี้เนาะ ไม่ใส่ผักก็ได้แต่ที่ไหนได้เขาโขดเราเขาโขดเราเขาให้เราออกเลย <laughs> ผัดผักบุ้ง <laughs> ตลกมากเลยผัดผักบุ้งใส่หมูสับไหมนะ เขาบอกเรากินของเขาสิ้นเปลืองอ่ะ เราก็ทำงานให้เขาทุกอย่างนะ เขาไม่มีลูกจ้างนะเขาขายคนเดียวเนาะเราก็อุตส่าห์เออ ไปไปทำเนาะทำได้สองอาทิตย์อะ เนี่ยเพราะหมูสับผัดผักบุ้งนี่แหละ <laughs> โดนเด้งออกจากงานนะจ๊ะทุกคน <laughs> ตอนนั้นก็ตกงานเนาะ แล้วก็ ไปอีกที่หนึ่งไปสมัครงานอีกที่หนึ่งตอนนั้นอะ มันก็นานมาแล้วเนาะเล่าเรื่องขำๆไปทำร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวใหญ่เหมือนกันร้านก๋วยเตี๋ยวเขาชื่อดังเหมือนกันนะเขามีคนงานสองคน สามคน พี่เอเรียก ไปสมัครร้านก๋วยเตี๋ยวอีกร้านนึงใช่ไหม เขาเขาไม่เลี้ยงข้าวนะเขานั่นก็จ้างวันละร้อยสมัยนั้นเนาะ ที่เชียงใหม่เนี่ย จ้างวันละร้อยร้านร้านก๋วยเตี๋ยวเขา ติดตลาดด้วยเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวเขา ถือว่า เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ที่มีชื่อเสียงอะ แต่เขามีหลายสาขาเนาะสาขานั้นติดตลาด เราก็ไปสมัครเนาะ สมัครเขาไม่เขาไม่เลี้ยงนะเขาไม่เลี้ยงข้าวกลางวันเนาะเขาให้เราหากินเองนะวันละร้อยเหมือนกันสมัยนั้นเนาะ วันละร้อยไปทำได้สามวันจ้ะ หนูเยอะ <laughs> มันติดตลาดกลัวหนู แล้วทีนี้ เขาเอาเนี่ยแบบถ้วยแบบเนี้ยเขาใส่ผงชูรสใช่ไหมถ้วยแบบเนี้ย เขาใส่ผงชูรสใช่ไหม ทีนี้เขาทำอีกท่าไหนไม่รู้ เจ้าของร้านเขาก็เกะแล้วเนาะคุณป้าเขาเกะแล้ว ผงชูรสเขาร้านของเขามันสูงนะเขาทำเคาน์เตอร์เขาทำข้างหลังเขาทำเคาน์เตอร์ขึ้นมาเป็นไม้ซี่ซี่ซี่แล้วให้ให้คนเหยียบอะตรงนั้นอะ ทีนี้ผงชูรสมันหกใช่ไหม เขาก็ไม่ทิ้งอะผงชูรสอะ เขาก็เก็บเก็บมาแล้วก็เอามาเอามาใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวเลยอะ เราเห็นเรารับไม่ได้อะมันต่อจ้าโอ้ยเสียดาย ว่าจะเอาลงในคลิปเลยเนาะต้องมาตัดต่ออีก ไปอยู่ได้สามวันใช่ไหมร้านอาหารร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยอยู่ได้สามวัน หนูเยอะเราก็กลัวหนูเนาะ แล้วสลดผงชูรสเขาหกลงไปใช่ไหมเขาก็เอามาเทใส่ในหม้อน้ำซุปเขาอะ แล้วหม้อน้ำซุปหม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเขาอะเขาเป็นถังลงไปใช่ไหมเขาไม่ล้างเลยอะ เอฟเคยไปอยู่เนาะแล้วก็มีมีพี่น้องอีสานน้องๆจำชื่อเขาไม่ได้แล้วไปอยู่ได้แค่สามวันเนาะเขาเขาไม่เคยล้างเลยพี่หม้อเนี่ย เขาก็เอาน้ำต้มน้ำต้มน้ำร้อนๆมามามา มาเถอะมาเติมใส่เติมใส่ตลอดเขาไม่ล้างอ่ะ ไอเราก็โอ๊ยทำไมฉันโชคดีอย่างนี้เนาะ ดีนะที่ฉันไม่อยากกินอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวเขาอ่ะเราก็ไปทำให้สามวันเนาะ เราก็เลยออกไงเรารับไม่ได้ เขาก็จ่ายวันต่อวันนะคะอันนั้นในตังวันต่อวันเหมือนกันเขาเขาจ่ายทุกวันวันละร้อยวันละร้อยเนาะทำได้สามวัน เพราะผงชูรสหกเป็นเหตุ เราก็เลยรับไม่ได้หนูก็เยอะแล้วก็ผงชูรสหกใส่หกแทนที่เขาจะทิ้งผงชูรสก็ไม่ใช่แพงเนาะเขาไม่ทิ้งอ่ะเขาไปกวาดกวาดมาแล้วก็มาเทใส่ในหม้อน้ำซุปแบบคิดดูแล้วกันตั้งแต่นั้นมา ก๋วยเตี๋ยว <laughs> เราก็ว่าเออเราโชคดีเราไม่เคยกินร้านก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ ก็เลย นั่นแหละค่ะมาเล่าประสบการณ์ เหตุเพราะว่าผักผัดบุ้งใส่หมูสับนะคะเนี่ยได้มาคุยซะยาวเลย <laughs> มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะเดี๋ยวผักบุ้งจะเย็นหมดละ หิวข้าวไปข้างนอกมาจ้ะ เลยมาผัดผักบุ้งแล้วนึกขึ้นได้ก็เลยเออมาเล่าให้เพื่อนๆดีกว่าประสบการณ์แปลกๆของชีวิตเนาะ ในในในนั่นก็ไปทำได้แค่สองอาทิตย์เนาะไปร้านก๋วยเตี๋ยวมาทำได้แค่ สามวัน <laughs> แล้วมีอีกที่หนึ่งมาหางานเนาะ มาเชียงใหม่มาหางานสมัยนั้นเนาะ แล้วก็ ร้านที่เขาหุงข้าวอ่ะที่เขาหุงข้าวขายเนาะ แต่ถ้าทำได้นะเงินดีมากเลยนะ ไปไปดูเขาหุงข้าวเขานึ่งข้าวเหนียวได้เขาหุงข้าวหุงข้าวแบบก้อนๆอ่ะข้าวแข็งๆอ่ะ อันนั้นก็ ไปลองทำดูเกิ่งวัน ทำไม่ได้ค่ะ เอนี่เป็นคนไม่เอาไหนเหมือนกันนะว่าไปละ <laughs> ไปลองทำดู เนี่ยนั่นมันมัน ที่พื้นอ่ะมันมีน้ำตลอดอ่ะมันมีน้ำน้ำแฉะแฉะแหม่ๆเนาะเพราะที่พื้นที่เขาหุงข้าวอ่ะเนาะ ตอนนั้นเนาะเรา ก็เป็น อายุ ยี่สิบกว่าเองเนาะ ยี่สิบไม่ใช่ยี่สิบกว่าเออใช่ยี่สิบกว่าเนี่ย ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดแล้วมั้งก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะหรือว่ายี่สิบห้าก็ เออยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนั่นแหละไม่ใช่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ย ไป ไปทำเขาบอกลองงานก่อนได้เพราะคนที่คนทำอ่ะเขา เขาจะกลับบ้านถ้าทำได้นะรายได้ดีมากเลยหุงข้าวเขาก็สอนนะหุงข้าวหุงข้าวแข็งหุงแบบไหนหุงข้าวเหนียวแช่ข้าวเหนียวเนี่ยเขาเขาก็สอนนะแล้วก็เป็นไปช่วยดูเขาอยู่ครึ่งวัน มันแฉะแฉะแม่แม่ข้างล่างมันเป็นน้ำแล้วก็ต้องใส่รองเท้าบูทตลอดแล้วก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนแบบนั้นอะแบบผ้ายางอะ ทำตรงนั้นตลอดแล้วก็ต้องทำคนเดียวหมดข้าวก็ต้องนึ่งข้าวหุงก็ต้องหุงทำคนเดียวหมดเลยนะโอ้คนที่ทำได้เขาเก่งมากเลยนะ เราเป็นคนที่ไม่เก่งขนาดนั้นเนาะก็เลยทำไม่ได้ไปทำได้ครึ่งวันไปช่วยเขาได้ครึ่งวันเขาให้ข้าวเหนียวมากินกิโลนึง <laughs> ไม่ไปอีกเลย <laughs> กินข้าวดีกว่าไม่โม้ละเดี๋ยวมีเรื่องโม้อีกเยอะแยะไปบาย ขอบคุณมากนะจ๊ะที่ที่ทนฟังคน คนขี้เกียจทำงานขอบคุณมากค่ะ <laughs> หนักไม่เอาเบาไม่สู้นะเนี่ย